กูบ่รอด กูบ่รอดแน่ บักเหลี่ยม มีหยัง มึงทรยศข่อย ข่อยสิหักหัวมึง กูสิหักแขนหักขาหักหำมึง เอากระสุนไปแดก กระสุนพ่อมึงบ่ ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> กูมีโล่ กูก็มีเหมือนกัน ดูดเชี่ยอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอ้สัตว์ จะให้มันดูดอะไรขนาดนั้น ตากูเอามึงคืนแล้วแหละ หมวกกันน็อกที่ขโมยมาสดๆ ร้อนๆ มึงทำกูไม่ได้หรอก ไอ้โง่ ไอ้โง่ มึงนั่นแหละ แต่เหมือนกู กูบ่เป็นหยังหรอก บักหำ เอามาอีก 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 โอ้ยฮะ โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย กูยังบ่เป็นหยัง เกมมันจบแล้วแหละ เหี้ย คิดว่ากูเป็นเพื่อนมึงเหรอ ก็มึงอะ เอาไปแดก หมวกกันน็อก มึงขโมยมาจากใครวะ ขโมยมาจากวินมอเตอร์ไซค์ไงไอ้เหี้ย ตังค์ชิบหายเลย ไอ้แดก ไม่ได้แดกกูหรอก เปี้ยง อี ดม ดม นี่ เดียวยังดีอยู่ จมูกเป็นโอ่ง แม่นกู แม่นกู ไม่ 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 แม่นกู แม่นกู แกะรอบดี หายไปเลย หายตัว เสียงว้ามาทางไหน อะไรด้านหลังกูอะ กูเห็นอยู่ เอาไปแดก ไม่ได้แดกกูหรอก ตากูเอาคืนบ้าง ยอมแพ้ซะ เกมมันจบแล้วบักเหลี่ยม พลังทั้งหมดที่กูมี กูโชว์ให้มึงดู แล้วมึงจะตาย กระจอก แล้วอันนี้ล่ะ พวกกระจอก อีหยังอะ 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 เฮ้ย ซอยข่อยแน่ ซอย ซอย ซอยข่อยแน่ ซอย ซอยข่อยแน่ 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 ซอย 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 ซอยข่อยแน่ โอ้ย นี่ มึงเอาไปแดกเลย ช็อตกัน เฮ้ย ไม่ใช่ เลเซอร์ เพื่อนมึงมาแล้วเหรอ เอากระสุนไปกิน เพื่อนซอยข่อยแน่ ได้ ได้ โอ้โห ฮะ น้อง ว้าว ไอ้คิวเพื่อน ซอยข่อยแน่ มึงทำหยังบักกี้เดียม โอ้ย เหี้ยเอ้ย เอาคืนบ้าง มึงจะต้องเจอกูในพาร์ทหน้าแน่บักหำ กูเจอแขนใหม่แล้ว บักทีวี แขนแอสโต เพื่อลูกสูบ